สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่คอยลุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์นะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อเอาไว้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็มีความชัดเจนแล้วนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการนะครับ ว่ารัฐบาลนะครับจะโอนเงินไปทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ สำหรับวันโอนนะครับก็รันตามหมายเลขประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับวิธีเช็คนะครับว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราอยู่ที่เท่าไหร่ วิธีเช็คก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับหยิบบัตรประจำตัวประชาชนของเราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูหมายเลข สิบสาม หลักที่อยู่บนบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เราดูนะครับตัวสุดท้ายนะครับตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ว่าเรามีเลขอะไรนะครับ แล้วก็มาเช็ควันโอนเงินนะครับสำหรับวันโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการนะครับ ก็มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับ วันโอนนะครับก็มีดังนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ กลุ่มผู้พิการ สองจุดหก ล้านคนนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ วันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะครับ เลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วย แปด เก้า นะครับ หากท่านมีเลขท้ายตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ ท่านก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์วันนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ เข้ากับบัญชีธนาคารของเราก่อนนะครับ สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางในการผูกพร้อมเพย์นะครับ สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ สาม ช่องทางนะครับ หนึ่ง ไปที่สาขาธนาคารที่เราใช้บริการอยู่นะครับ สอง สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ธนาคารที่เราไปใช้บริการนะครับ สาม สามารถผูกพร้อมเพย์ผ่านแอปธนาคารที่เราใช้บริการได้นะครับ อันนี้คือสะดวกที่สุดแล้วนะครับ ย้ำนะครับ เราต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเข้ากับบัญชีธนาคารก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ และข่าวสารอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ